อรุณสวัสดิ์ท่านตื่นนอนมาดูคลิปผมนะครับวันนี้พบอยู่เช่นเคยนะผมในเกมมานั่นของ Roblox ด้าน map Anime Card Battle นะครับผมก็เป็น map ที่ผมไปเจอมาใน ช่วงนี้กำลังดังนะครับผมไปเจอมาในแบบ อะไรนะแนะนำแล้วผมก็เคยลองเล่นอยู่แต่ตอนแรกผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็เลยเลิกเล่นไปผมก็เลยกลับมาเล่นอีกรอบนึงแบบว่าสนุกดีผู้ชมผมก็จะมารีวิวเกมนี้ให้ผู้ชมดูนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับซึ่งเกมนี้มันก็ดังพอควรแล้วใน Roblox ของเรานะครับ โดยให้ผมอธิบายง่ายก่อนก็คือมันเป็นเกมแนว RNG ผสมกับแนวการ์ด ต่อสู้ครับผู้ชมแนว RNG Card Battle นะครับประมาณนั้น ซึ่ง ให้คุณผู้ชมเข้าใจ RNG ก็คือการ Random ตัวเลขครับก็คือ RNG มันย่อมาจากอะไร Random Number Generate ใช่คุณผู้ชม ก็คือเป็นการสุ่มเลขขึ้นมา แบบจากสมมติว่า1ใน2 1ใน4 1ใน10 1อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมโอกาสประมาณนั้นซึ่งอันเกมนี้ครับก็จะเป็นแนวอนิเมะ RNG ที่เอาใจการ์ดในการต่อสู้กัน ซึ่งมันทำยังไงเรามาดูกันก่อนทางด้านของ roll นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดนี่ก่อน อ่ะก็คือพอเราเข้าเกมนะครับสมมติว่าเราเข้าเกมมาอยู่อย่างนี้แบบฮัลโหลดีทุกคนอย่างนี้เราก็จะแบบว่าไม่มีตัวแรงคุณผู้ชมเราก็จะแบบว่าทุกอย่างมันจะ ไม่อย่างนี้นะ คือตอนแรกมันจะแบบว่า ผมก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอันนี้มันไม่ดิมันจะไม่มีอะไรเลยมั้งผมจำไม่ผิดจำไม่ค่อยได้แล้วพอเราเข้ามานะครับสิ่งแรกนะครับคือกด roll ครับคุณผู้ชมตอนแรกคือ auto roll จะปิดอยู่นะครับกับ คือ quick roll มั้งเหมือนจะปิดอยู่ น่าจะหรือ auto roll เปิดอยู่ผมจำไม่ได้แต่ quick roll ปิดอยู่ปิดตอนแรกปิดอยู่เราต้องสุ่มให้ครบตามจำนวน roll นะครับ การ roll นะครับพอเรากด roll มันก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนี่มันจะเป็นการ์ดปุ๊บอย่างนี้ ก็จะแบบว่าอะไรนะเป็นการ์ดหลอดเท่ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกดอีกมันก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมก็จะสุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับซึ่งถามว่าการ์ดพวกนี้อยู่ไหนเมื่ออยู่ใน deck เราอย่างนี้คุณผู้ชม นี่มุมซ้าย deck กดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลังการ์ดของผมทั้งหมดที่มีนะครับผมเล่นมาก่อนหน้านี้ผมเล่นแบบติดเลยคุณผู้ชมผมเลย มีการ์ดเยอะนะครับซึ่งการที่สุ่มได้นะครับก็จะได้มาอยู่นี้คุณผู้ชมโดยที่การ์ดแต่ละใบนั้นก็จะมีความสามารถของมันนะครับที่เราต้องไปอ่านแล้วก็ต้องไปดูว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวนะผม จะยกตัวอย่าง เดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมได้ดีไหมแป๊บนึงนะ กดติดลิขสิทธิ์อะไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเกรงใจโอเคก็คือ พอเราสุ่มการ์ดมานะครับสมมติว่าเราสุ่มตัวนี้อ่ะผมสุ่มมาปุ๊บได้ตัวนี้นะครับ1ใน10แล้วก็จะอยู่นี่ผู้ชมมันจะเด้งมานี่1ใน10ซึ่งมันจะเป็นตัวละครจากอนิเมะเรื่องอะไรก็ช่างผมก็ไม่แน่ใจครับผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเรื่องอะไรนะครับอันนี้เอาไปว่าผมไม่รู้ครับว่าเรื่องอะไรแต่พอเราได้มือครับตอนแรกมันจะไม่มีเลยมันจะพอเราสุ่มได้เราจะได้ตัวนี้ ซึ่งมันจะมีเป็นแบบบอก stat นะครับก็คือมีเลือดมี damage มีชื่อแล้วก็ passive skill นะครับของตัวนี้ซึ่งอย่างเช่นตัวนี้อ่ะ นี่ผมบอกตัวนี้กันยกตัวอย่าง ในมุมสมเมื่อกี้นะครับ มันก็คือ ไอตัวเนี้ย <laughs> แต่คือเลือดมันมี22นะครับ ตรงมุมขวาบนตรงไพ่แล้วก็ damage 11ตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็ความสามารถของมันก็คือทำการลดเลือดฝ่ายตรงข้าม 8%ไปเลยนะครับ ก็คือ 8%จาก 100%ของฝ่ายตรงข้ามจะหายไปเลยคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ โอเคนะครับ ซึ่งถามว่าเราสุ่มการ์ดพวกนี้มันเพื่ออะไร เราเอาสุ่มไปสู้นะคุณผู้ชม ซึ่งเราจะต้องจัดเข้าทีมในปาร์ตี้นะครับ ซึ่งปาร์ตี้ของเราสามารถใส่ได้ 4 การ์ดนะครับ 4 ใบโดยที่ไพ่4ใบนั้นสามารถซ้ำกันก็ได้หรือไม่ซ้ำกันก็ได้นะครับ สมมติว่าผมจะใส่ อันนี้ใส่ดูคือว่าใส่ bandit กด1นะครับ ถ้าเรากดตรง bandit นี่มันเขียนว่า add to party เรากดไปปุ๊บนี่2 3นี่ ที่ผมบอกคุณผู้ชม เราสามารถใส่ได้ซ้ำกันก็ได้นะครับสูงสุด4ตัว หรือจะใส่แตกต่างกันเลยก็ได้ เช่น ใส่นี้1ตัวนี้2ตัวนี้3ตัวนี้4คุณผู้ชมประมาณนี้ มันก็จะแบบว่าเข้าปาร์ตี้ได้นะครับ แล้วถามต่อมา แล้วเราจะเอามันเข้าปาร์ตี้ไปทำไมนะครับ ผมว่าไม่ได้มีคำถามที่คุณผู้ชมสงสัยถ้าคุณผู้ชมไม่เคยเล่นนะครับ โดยที่เหตุผลที่เราเอาเข้าปาร์ตี้ครับเพื่อเอาไปสู้กับบอสหรือ mini boss หรือไปเล่นกับคนออนไลน์แข่งกันต่างๆนะครับ หรือไปลง raid ลง Infinite นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่ผมขอแนะนำทางด้านของระบบหน้าเมนูเราก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น backpack กระเป๋านะครับ จะเป็นกระเป๋าเก็บน้ำยานะครับ <coughs> ในเกมนี้มันจะมีน้ำยาอยู่ เกี่ยน 5-6 อันมั้งผมไม่แน่ใจ มีเพิ่มความเร็วในการ roll มี เพิ่ม โชคในการ roll เพิ่ม อัตราการได้กรอบที่ดียิ่งขึ้น อัตรา พวกได้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนี้ก็เป็นกระเป๋า ส่วนนี้ก็จะเป็น rank นะครับผมเล่นกับออนไลน์ได้ โดยที่เราสามารถไปเล่นได้โดยแต่ต้องจัดทีมนะ ต้องจัดทีมใส่ปาร์ตี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น leaderboard แล้วก็ reward นะครับ ประมาณนี้นี่มีน้ำยา อันนี้ก็เป็น quest นะครับ เป็น quest รายวัน โดยที่ quest มันรีทุก 12 ชั่วโมงปะไม่แน่ใจหรือไม่ทุก 24 ชั่วโมงผมไม่แน่ใจเป็น quest รายวันนะครับ ก็จะได้พวกน้ำยาพวกอย่างนี้คุณผู้ชมทำแป๊บเดียวไม่นานนะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นร้านค้าขายเติมของเราจะขายฟรีแล้วก็ช่างมันนะครับ แล้วก็ Battle Pass นะครับ ก็จะได้จากการที่ว่าเรายิ่ง roll หรือแบบยิ่งเล่นอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้อย่างนี้ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าได้ Battle Pass นี่มันเก็บมาแล้วแต้มมาจากไหนครับ แต่ผมว่าจะได้จากการ roll แล้วก็ค่อยมา แล้วก็มี setting setting ก็จะมี <coughs> การ skip roll below นะครับอ้าวเดี๋ยวมี <laughs> เดี๋ยวอธิบายนี้ก่อน ก็คือจะบอกว่าอะไรที่ต่ำกว่าค่าที่เรากำหนดไปนะครับ มันก็จะไม่แสดงผลนะครับ ถ้าสมมติว่าเนี่ย ที่ผมหมายถึงก็คือสมมติว่าปกติถ้าเรากดสุ่มนะครับ มันจะแสดงอย่างนี้ แสดงไปเลย แต่สมมติว่าเราอันนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเราเปิด auto roll นะครับ มันก็ยังเป็นอยู่ แต่ถ้าเรากด quick roll มันจะไม่ขึ้นอีกเลยนะครับ อันที่ต่ำกว่า100,000ที่ผมกรอกเมื่อกี้ นี่คุณผู้ชมนี่ มันจะขึ้นเป็นแบบ อันเล็กๆตรงนี้คุณผู้ชมแทน มันจะขึ้นอันเล็กๆนะครับ อะไรที่ต่ำกว่าแสน อะไรที่มากกว่าแสนมันก็จะขึ้นเป็นไพ่สับๆๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็อย่างนึงก็จะเป็น teleport นะครับ คือ teleport ไปด่านสู้กับบอสหรือกับ mini boss ครับ แล้วก็เหตุการณ์ตอนนี้ครับที่ผมกำลังจะบอกอธิบายเมื่อกี้เลยก็ แต่มันมาพอดีตอนผมอธิบาย setting ก็คือ winter นะคุณผู้ชม winter อธิบายง่ายคือมันเป็นแบบพวกฤดูก็คือฤดูกาลฝนตกแดดออกฟ้าร้องหิมะถล่มพายุทะเลทรายอย่างนี้คุณผู้ชมเหตุผลว่าแล้วมันมีไว้เพื่ออะไรนะครับ มันมีไว้เพื่อในการเอาการ์ดเฉพาะของแต่ละฤดูแต่ละฤดูนะครับมันก็คือจะมีการ์ดแบบว่าสมมติว่าอ่ะฝนตกอย่างนี้มั้งผมมันก็จะมีโอกาสได้การ์ดนี่4,000 1ใน30,000 1ใน50,000นะครับ ซึ่งการ์ดเหล่านี้นะครับ หาได้เฉพาะแค่ตอนช่วงฝนตกฝนตกตก ฝนตกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม โดยที่ถ้าเราแบบอยากได้การ์ดพวกนี้เราก็ไม่สามารถสุ่มหาได้จากธรรมดา หรือไม่สามารถสู้จากบอสได้นะครับ ว่ามันจะไม่ drop เราจะหาได้ก็ต่อเมื่อมันฝนตกเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง winter ง่ายๆ แล้วก็มีอะไรอีกนะ อันนี้ luck คูณ2อันนี้ auto roll ก็คือง่ายๆคุณผู้ชมมัน roll ให้เราเอง ส่วน quick roll ก็คือแบบว่า roll เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะไปคล้องจองกับนี่ครับคุณผู้ชม skip roll below นะครับ อะไรที่ต่ำกว่ากันอย่างนั้น อันนี้ก็ setting อะไรเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ฝั่งขวาก็จะเป็น buff ของเรานะครับ แล้วก็ขวาบนก็จะเป็นตาราง leaderboard สำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สามารถไปดูได้ว่าแต่ละคนสุ่มได้กี่ครั้ง และการ์ดที่เขาใส่อยู่นั้น คือสุ่มมาได้เท่าไหร่ครับ ผมลืมบอกไปเลย ก็คือการ์ดที่เราใส่อยู่นะครับ เราสามารถเอามาโชว์ให้คุณผู้ชมคนได้นะครับคุณผู้ชมนี่ผมโชว์อยู่การ์ด bandit ซึ่งวิธีการใส่นะครับ เราต้องเอาเมาส์เราครับไปกดตรงรูปดาวนะคุณผู้ชมสมมติว่าผมอยากได้ลูฟีเรานะครับ เราก็กดไปตรงรูปดาวเขาคลิกซ้ายไปปุ๊บมันก็จะมาโผล่ตรงหน้านี้ครับคุณผู้ชมนี่มันจะมานี้ รูปดาวก็จะโผล่ขึ้นมา ซึ่งเออใช่ แล้วก็แต่ละการ์ดก็แบบว่าด้วยความเป็น RNG อะเนาะมันก็แต่ละการ์ดก็จะมีแบบว่าเอฟเฟกต์หรืออะไรต่างที่แตกต่างกันไปนะครับผมทำให้เราสามารถแบบเก็บได้ทุกอัน เพราะว่ามัน เดี๋ยว ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ละ ก็คือมันน่าสะสมคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละอย่างมันแบบเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกัน แล้วอย่างในกระเป๋าเรามันไม่มีจำกัดด้วย deck เราคุณผู้ชม deck เรามันสุ่มได้เรื่อยๆ มันแบบ infinity unlimit นะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถเก็บได้ทุกไพ่ที่มีในเกมนี้นะครับคุณผู้ชม โดยที่แต่ละใบก็มีเอฟเฟกต์ต่างกันไป เช่นโกคูโกคูกดปุ๊บนี่ไคโอเคน แล้วก็พูดถึงไพ่แล้วไพ่แต่ละไพ่ก็จะมีระดับขึ้นไปของมันอีกคุณผู้ชม มันจะมีไพ่แบบหนึ่งแบบธรรมดาก็คืออย่างเช่นนี่อย่างเช่นนี้ อันนี้ก็คือ1ใน4คุณผู้ชม มันจะมีเลขบอกอยู่นี่เลขมุมขวาล่างของไพ่อย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมนี่นี่นี่อันนี้นี่นะเนี่ยมุมขวาล่างนะครับ ก็คือบอกว่ามันคือ1ในเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่จะได้อันนี้1ใน3 1ใน200 1ใน4 1ใน2,000อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม แล้วก็มุมขวาข้างบนก็คือจำนวนไพ่ที่เรามีนะครับ ซึ่งผมมีเป็นพันเป็นหมื่นเลยคุณผู้ชมเยอะมาก เยอะเหลือเกิน โดยที่ การ์ดธรรมดานะครับ ก็จะเป็นแบบกรอบเทาๆอย่างนี้ แต่ถ้าการ์ด rare ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Gold Only เป็นการ์ดทอง ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือถามว่าแล้วการ์ดทองการ์ด พวก rainbow มี rainbow อีก มี rainbow แล้วก็ universal ซึ่งผมยังไม่ได้นะครับ มันต่างกับ normal ยังไงครับ หรือมันต่างแค่ความ rare ถามว่ามันต่างไง มันต่างที่คือ พอถ้าสมมติว่าเราได้ golden อย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็จะคูณ ความ rare เข้าไปอีก <laughs> อย่างง่ายความเอาง่ายความ rare มันก็หายากขึ้นคุณผู้ชมมันก็น่าเก็บสะสม แล้วก็บวกกับ stat ของมันนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเลือดก็จะคูณไปตามจำนวนของมัน แล้วก็ damage ก็จะตามคูณไปตามจำนวนของมันตามความ rare นะครับ ก็แบบว่าอะไรนะ ถ้า Gold Only มันจะคูณ 4 ทั้ง damage และเลือด แล้วก็ถ้าเป็น rainbow ก็จะคูณ 16 Universal 16 64คุณผู้ชม สมมติว่า สมมติครับสมมติว่าตัวไหนดี โซโลสมมติว่าโซโลธรรมดา 35 ถ้าเป็น golden นะครับ คูณอีก 4 เลือดโซโลจาก 35 ก็จะเป็น 140คุณผู้ชม แล้วก็ damage ก็คูณอีก 4 ก็จะเป็นเท่าไหร่นี่วะ เท่าไหร่วะ ไม่รู้ นี่นี่มาดูนี่อะไรนี่ผมมีไพ่อยู่นี่ เกือบ 140คุณผู้ชม เกือบ 140 แล้วก็ damage 70 นะครับ ก็คือคูณไปเกือบ 4 เท่านี้คุณผู้ชม ต่อการ์ดนะ เดี๋ยวผมใส่โชว์กัน ใส่โชว์เฉยๆที่หายากที่สุดของผมมี 4 ตัวนี้คุณผู้ชม ถ้าในปาร์ตี้นะนี่ แล้วก็จะมีเรื่องทางด้านของ การ์ด support deck support เราอธิบายให้หมดเลยกันคลิปนี้ แล้วคลิปหน้าๆเรามาเล่นมาอะไรก็ว่ากันไปคุณผู้ชม ซึ่งการ์ด support ครับจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อต้องเล่นด่านเคลียร์ด่านก่อนนะครับ ซึ่ง การ์ด support มีหน้าที่อะไรในการ ทำช่วยประโยชน์ในปาร์ตี้ของเรานะครับ ประโยชน์ของมันก็คือในการ buff ความสามารถต่างๆที่นอกเหนือจากตัวละครที่เรา buff นะครับ เช่นนี่ชิกามารุ ก็คือเป็นการ support เมื่อเรากดใส่เป็นอย่างนี้มันจะเทียบตรงคุณผู้ชม ตัวแรกกับตัวแรกไอ้ตัวแรกกับการ์ดใบแรก ตัวที่สองการ์ดใบสองตัวสามการ์ดใบสามนะครับ คือของใครของมันนะครับ เช่นชิกามารุนะครับ ก็คือจะทำการอะไรนะ ผนึกความสามารถของฝั่งศัตรูนะครับ หนึ่งรอบต่อการลงครั้งแรกนะครับ ก็คือความสามารถศัตรูในครั้งแรกจะใช้ไม่ได้ผลเองคุณผู้ชม ซึ่งก็เอาไปแบบใช้กันได้นะครับยกตัวอย่างประมาณนี้ อัน deck น่าจะหมดแล้วมั้งผมไม่แน่ใจเพราะว่าเกมนี้เป็นอะไรให้อธิบายเยอะกว่าที่ผมคิดมาก ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับแบบมาสุ่มอีกทีจะสุ่มมันมีอะไรเล่นเยอะมากเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น obby ง่ายๆนะครับคุณผู้ชม ก็ให้เราไปโดดเล่นได้ โดยที่ถ้าโดดเล่นแล้วเราจะได้อะไร เราจะได้แป๊บนึง ตก เราจะได้ นึกนี้คุณผู้ชมนี่ จะได้ทางด้านของ buff เพิ่ม luck อีก1นะครับ โดยที่จะเพิ่ม2นาที ต่อครั้ง แต่มันรีรอบละเท่าไหร่วะ300วิ 300วิ5นาทีคุณผู้ชม5นาทีดีครับเราก็ได้ luck เพิ่มอีก2นาที ก็ใครว่างๆก็มาโดดเล่นได้คุณผู้ชมแต่ผมเน้น AFK ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเกมนี้การเคลื่อนที่นะครับ เราสามารถกด Q ในการ dash ได้ จะกระโดด dash ก็ได้ หรือจะ dash อยู่กับพื้นก็ได้คุณผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้สวยสวย ตรงนี้เป็น buff แล้วก็มีน้ำยา spawn ตามพื้นนะครับ ก็คือมีน้ำยาเกิดตามพื้นนะครับ เราสามารถเดินไปเก็บได้ตามนี้ มาเก็บได้เข้ามาในตัวนี้แหละ อธิบายต่อ <laughs> เสียงผมค่อนข้างจะไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โดยที่เราจะใช้อันแรกก่อนนะคือ card index card index ก็คือศูนย์รวมการ์ดที่เรามีนะครับ ก็คือจะบอกแบบ ประวัติคร่าวๆ จะมาบอกว่า ไอตัวนี้แบบเป็นเพศอะไร ตัวนี้เป็นอะไรยังไงครับ บอกลำดับก็คือเหมือนแบบ อะไรนะบรรณานุกรมสารานุกรมของการ์ดเกมเนี่ยคุณผู้ชมว่ามันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมเราสามารถมากดดูได้ ว่าไอ้นี่เป็นยังไงนี่เป็นยังไงแต่ไหนที่เรายังไม่ปลดล็อกเราไม่สามารถดูได้นะครับ เราจะดูได้แค่ที่เราปลดล็อกแล้วเท่านั้น ก็ ต้องเข้าใจ ในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านของ Deck Reward นะครับ Deck Reward ก็คือการที่ว่าเราเก็บไพ่สะสมแบบไม่ซ้ำกันเลย40แบบตามจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมก็เก็บไม่ซ้ำกันเลย40ใบมั้งน่าจะใช่ แล้วก็กดเคลมได้นะครับ เราจะได้เป็นน้ำยากับ ใช่ไหมใช่มันได้เป็นน้ำยานะครับอันนี้น้ำยาอะไรวะ เพิ่มกรอบอ๋อ เพิ่มทำให้ได้อัตรากรอบมาก เพิ่มกรอบขั้นมันทำให้ขั้นมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น พวกจาก normal เป็น golden เลยคุณผู้ชม แล้วก็น้ำยาเพิ่ม luck 50%ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นของ card index นะครับ ต่อมาอันไหนก่อนอ่ะอันนี้ raid นะคุณผู้ชม raid ก็จะลงประมาณว่าแบบอะไรนะ เราลง raid ในเกมคุณผู้ชม มันจะแบบสู้กับบอสตีบอสเก็บของมาแลกซื้อนี้คุณผู้ชมประมาณนี้ raid ผมเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันผมเลยไม่รู้จะอธิบายไงอู้แต่มีให้แลกการ์ดนะครับผมเป็นการ์ดมโหลากา มโหลากานะครับ ถ้าเราลง raid เราสามารถถ้าเก็บนี้ครบเราสามารถแลกการ์ดมโหลากาได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ raid หน้าตา raid ประมาณนี้คุณผู้ชม ก็คืออันนี้ อะไรนะเป็น ทางด้านของ ตัว ภาพเกมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นภาพเกมมันอาจจะไม่สวยมากเลยจะสวยต้อง ขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่าภาพบางทีแบบเอฟเฟกต์มันบังไปหมดนะครับต่อมาก็จะเป็นร้าน Potion Shop นะครับ Potion Shop ก็จะเป็น ร้านที่เอาไว้ทำปรุงยาต่างๆครับ ตามที่เราต้องการที่มันมีให้นะด้วย ก็คือจะมีน้ำยาเพิ่ม luck น้ำยา Potion 2น้ำยา Potion 3น้ำยา speed 2น้ำยา speed 3นะครับ ซึ่งถามว่า เราต้องใช้อะไรกันทำบ้าง อย่างนี้คุณผู้ชมนี่ใช้ไพ่ที่เราใช้ไม่เรียกไพ่ดิมันรู้สึกว่ามันจะผิดกฎหมายไม่รู้ ใช้การ์ดที่เราสุ่มมาคุณผู้ชม ซึ่งการ์ดที่เราสุ่มมานั้นก็ตามจำนวนเลยครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าต้องใช้เท่าไหร่ แล้วก็ใช้น้ำยาธรรมดาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น Daily Reward Chain นะครับ ก็ เอากล่องธรรมดาคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากอ่ะต่อมาก็จะเป็นการ์ดแพ็คนะครับ อันนี้ก็เอาง่ายก็คือ ถ้าคุณผู้ชมสุ่ม roll ตามครบจำนวนของมันนะครับ แล้วก็จะได้เอฟเฟกต์เปิดการ์ดที่สวยขึ้นนั่นเอง คือเหมือนจะช่วยแต่ก็ไม่ช่วยแต่ถ้าเรามองแต่ผมไปฝึกแต่ผมไม่มองแต่ผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่า ถ้าเราสุ่มครบตามนี้คุณผู้ชมพอเราสุ่มครบปุ๊บเราก็จะแบบว่าสามารถสุ่มการ์ดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่นอกเหนือจากอันที่เรา ยังไม่เคยสุ่มนะครับผู้ชมก็คือมันจะเปิดแบบ open การ์ดใหม่ๆให้เราสามารถสุ่มได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็อะไรอีก มีอะไรแนะนำคุณผู้ชมอีกอันนี้เป็น การ์ด ดีอย่างแต่ผมยังไม่ผ่านด่านดาบพิฆาตอสูรนะครับคุณผู้ชมผมเลย ยังคุยกับคุณนางไม่ได้ คุณชิโนบุ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่มโชคของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็มีอันนี้ มี Heaven Arena ดินแดน Arena สวรรค์ ก็อธิบายง่ายก็คือมันคือที่ลง Infinite นะครับคุณผู้ชมก็คือ ลง Infinite กับลงต่อไต่หอคอยคุณผู้ชมประมาณนั้น ถ้าคุณผู้ชมเคยเล่นออตาน่าจะพอเข้าใจครับ แต่แนวคนละแนวเลยนะ แต่ว่ามีไต่หอคอยกับทางด้านของลง Infinite ครับ Infinite ก็คือเล่นเรื่อยๆจนกว่าเราจะแพ้ ส่วนไต่ ด่านก็คือแบบชนะสมมติว่าเราอยู่ชั้นหนึ่งเราชนะบอสชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นชั้นสองคุณผู้ชมประมาณนั้น อันนี้คร่าวๆคร่าวๆอันนี้เป็นร้าน ไอตัวเมื่อกี้มัน เป็นตัวรับขายของ แต่ผมจะทำไม่ได้หรอก แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของแชมช็อปนะครับ ก็คือ ที่ craft ของนะครับ มา craft กับ merchant โดยที่ของที่เรา craft ได้นะก็จะมีตั้งแต่เพิ่ม luck เพิ่ม ลดอัตราการ roll จนกระทั่งสุดนี่คุณผู้ชมนี่เพิ่ม luck 7 <coughs> แต่เราต้องใช้การ์ดนะที่เราสุ่มในการมา craft ซึ่งก็จะมีบอกว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับสามารถไป อ่านก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ มี leaderboard ของ อันนี้อะไรเนี่ย คนที่ roll เยอะที่สุด อันนี้น่าจะเป็นทางด้านของ <coughs> ทุกเซิร์ฟนะคุณผู้ชมทุกเซิร์ฟนี่น่าจะเป็นคนที่ roll เยอะที่สุดของทุกเซิร์ฟนะครับ ส่วนนี้คนที่ what เท่าไหร่วะเนี่ยพี่ โอ้โห1 ใน 9 9 999,999 ล้าน โกโจ rank Universal โอ้โห นี่คุณผู้ชม <laughs> ก็คือ สูงสุดของคนที่สามารถสุ่มได้นะครับ ก็ไปอวดก็ได้ครับคุณผู้ชมมีเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองแหละ แล้วก็มาถึงคอนเทนต์ของเกมนี้ที่ทำให้รู้สึกว่ามันก็แบบแตกต่างกับ RNG หนึ่งนะคุณผู้ชม ก็คือมันเป็นสู้กับบอสเอง สู้ใช้การ์ดสู้นะครับ โดยที่เราเริ่มเกมมาครั้งแรกนะครับเราต้อง เล่นได้แค่ด่านทางด้านของดราก้อนบอลนะครับ นี่ ก็จะเป็น เฮ้ย อะไรอ่ะ 1.2 multiverse เดี๋ยวได้อะไรเนี่ย 1.2 multiply infinity 56,666,006 ผลเลือดเหรอ โอ้มีเวลาจำกัด ผมจะสุ่มได้ไหมเนี่ยในตัวที่มัน3ตัวมีโอกาสได้เนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันผมจะสุ่มได้หรือเปล่า อ่ะแต่เราอธิบายของเรากันต่อ โดยนะครับบอสจะอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมเราต้องเข้าประตูไปก่อนปุ๊บมันจะ warp มาในแดน ห่างไกลโพ้นนะครับ ซึ่งนี่อันนี้คือบอสที่เราต้องสู้นะครับบอสที่ เราต้องสู้นั้นก็จะมีเหมือนค่าพลังบอกค่าความหายากของการ์ดบอกนะครับ ว่ามันเท่าไหร่กับความโหดของมันเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจัดลำดับยังไงนะแต่ก็ <laughs> ยิ่งเลขเยอะยิ่งโหดแล้วไง โดยที่วิธีการสู้นะครับ เราแค่ไปคุยกับมันแบบพ่อหนุ่มคุยด้วยโกคูไว้บอกว่าผมสู้แล้ว ผมก็จัดไปคุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมหน้าตาเกมอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลย ก็คือเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะดูไม่ทัน เอาตัวธรรมดาธรรมดาก่อน เอากอนโซโลเวจิต้าไอ้นี่มาโอเค ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมดูใหม่นี่คุณผู้ชม ก็คือมันจะเป็นแบบว่า ผัดกันตีนะมันเป็น turn-based เป็นแบบผัดกันตีนะครับ โดยที่แต่ละการ์ดก็จะใช้ความสามารถของมันนะครับ ในการต่อสู้กับเราอะไรอย่างนี้ ซึ่งแบบว่า ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมผมว่า แบบชิลๆดี และอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณผู้ชมแบบเล่นถ้าสมมติคุณผู้ชมสู้อยู่แล้วแบบไม่อยากดูการต่อสู้แบบว่าแบบดูเดี๋ยวชนะอย่างนี้คุณผู้ชมสามารถ high battle นะ heal battle ดิ heal battle ได้
คันว่า 150 บาทว่าซื้อ 100ได้มันห้าวะ
สิคุณผู้ชม ซึ่งทำให้
เอ๊ะไอติมนะ
นะครับ เราไม่ต้องเห็นการต่อสู้นะครับ มันก็แบบว่าอันนั้นใครทักมานะโห โดยที่ ก็จะมี เดี๋ยวไม่ใช่ดิบาง map มันก็ จะได้อย่างนี้คุณผู้ชม ก็คือโดยที่ map หนึ่งนะครับ จะมี mini boss อย่างน้อย1ตัว แล้วก็จะมีบอสอีก1ตัวนะครับคุณผู้ชม ไอ้พวก mini boss นะครับ ก็คือถ้าเราตีชนะไปแล้วนะครับ มันจะมี cooldown ในการตีใหม่นะครับ ซึ่ง เหตุผลเพราะว่า mini boss จะ drop พวกน้ำยาพวกนี้คุณผู้ชมนี่มันจะให้น้ำยาเรามานะครับ อย่างน้อยก็ luck 2 speed 2ประมาณนั้น พวก mini boss นี้นะ เดี๋ยวผมจัดการก่อน <coughs> นี่เบจิต้าเก่งนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหมมานี่ <laughs> แตกนี่คุณผู้ชมมันก็จะ drop ให้แล้วก็จะมีเวลา cooldown นะครับ ส่วนบอสก็จะไม่ drop อะไรคุณผู้ชม แต่มันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนเอาไว้ผ่านทางในการเปิดด่านถัดไปนะคุณผู้ชมนี่อย่างเช่นฟีเจอร์ ตายจบ คุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเราเล่นครั้งแรกนะครับพอเราตีชนะปุ๊บเราจะปลดล็อกด่านถัดไปนะครับ ก็คือด่านทางด้านของ นารูโตะ ใช่มันจะเป็นนารูโตะนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมเป็นเกตีมอนตีบอสสุ่มการ์ด ตีบอส หาความแรงวัดกันคุณผู้ชมก็คือมันก็มีอะไรทำมากยิ่งขึ้นนั่นแหละยิ่งกว่าดีกว่าการที่แบบว่าเรามาสุ่มเฉยแล้วก็ไปอวดอย่างเดียว นะครับประมาณนี้ ต่อถ้าเราตี ไอ้นี่เสร็จแล้วก็จะปลดล็อกด่านไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด่านดีกว่ามีกี่ด่าน เพราะว่าไอ้ผมเล่นมาคงโอ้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  APS APS โอ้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  FPS ตก โอเคคุณผู้ชม อันนี้เป็นด่านทั้งหมดของในเกมนี้ครับ ที่มีในตอนนี้นะ ก็จะมีมาไล่อย่างนี้1 2 3 4 5 6ปิดท้ายด้วย7นะคุณผู้ชม ก็แต่รูปร่างลักษณะด่านก็จะมีบอกเนี่ยครับคุณผู้ชมอย่างเช่น อันนี้ก็วัน อันนี้ดราก้อนบอล นารูโตะ อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไร อ๋อจูจูสึไคเซ็น แล้วก็อันนี้บีด อันนี้วันพีซนะครับผู้ชม แล้วก็อันนี้วันพันแมน ส่วนปิดท้ายด้วย ดาบพิฆาตอสูรนะผู้ชม โดยที่เราสามารถดูข้อมูลก่อนที่จะเข้า World ได้นะครับ นี่จะเป็น World Info นะครับ โดยที่จะบอกว่าศัตรูมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็รางวัลจากการฆ่าบอสครั้งแรกได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะแบบว่าบอกกันไป อย่างเช่นแบบ นี่ก็จะแบบว่า ของชิบูย่า ถ้าเราฆ่าโซนะปุ๊บเราจะแบบเปิดสามารถใช้ร้านค้าได้ แล้วก็ จะได้การ์ด support มานะครับ ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ ประมาณนี้ผู้ชม เป็นเกมก็คือ เป็นเกมที่แบบว่ามีอะไรทำมากยิ่งขึ้น แล้วก็อะไรนะ ระบบ rank ก็สามารถไปสู้คนออนไลน์ได้ผู้ชมนี่เดี๋ยวผมสู้ให้ดูนี่ สู้สิแบบ อ๋อตุจัด ตุจัดอ๋อสู้แล้ว อันนี้ผมอยู่นี่คุณผู้ชมมันจะสู้กับคนออนไลน์ครับสุ่มมาแล้ว ผมเจอใครวะเนี่ยโคตรโหดเลย เฮ้ย พี่ผมกลัวแล้วพี่ โอ้โหคีระโอ้โหตายโดนคีระตบตาย damage 5,600หรือจะเชื่อเลือดผมยังไม่ถึง 5,000 เลยพี่ แตก เนี่ยคุณผู้ชม โดยที่พอเราแพ้นะครับ เราก็จะแบบว่า เสียค่า ELO นะครับ ผมไม่รู้เรียกอะไร โลโอเหรอโรเหรอไม่รู้ แต่ที่รู้คือ อะไรนะ ที่รู้คือ ค่านี้มันเปรียบเสมือนแบบเนี่ยครับแรง เป็นแบบว่ายิ่งเยอะก็ยิ่งแบบติดลำดับสูงๆนะครับคุณผู้ชมก็จะยิ่งมีโอกาสเจอคนเก่งๆด้วย อันนี้ที่หนึ่งแม่ง360,000 359,132พี่จะบ้าเหรอใช่ ซึ่งเราการที่เล่นแรกต้องจัดทีมป้องกันก่อนนะครับ ก็คือนี่ทีมป้องกันก็เหมือนจัดใน deck เราเลยแค่ว่ามันจะเป็นป้องกันตอน คนมาสู้เรานะครับ เราสุ่มไปเจอใครแล้วเราออฟไลน์อยู่แล้วเขาก็นั่นนะครับ อันนี้แล้วกัน ใส่อย่างนี้หมดเลย ก็ คงจะมีมานี้นะครับสำหรับการรีวิวเกม Anime Card Battle คร่าวๆนะครับ โดยที่ก็ผมอาจจะยังกล่าวไม่หมดเลย จะยังแบบว่ามีการแบบพูดถึงรายละเอียดยิบย่อยๆอาจจะแบบยังผิดหรืออาจจะไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยครับผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากช่องทางของเรานะครับก็ใครที่มีคอมเมนต์อะไรอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยผู้ชมก็ คลิปนี้คงมีไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time and every day ครับผม โอเคคุณผู้ชม แถมอีกนิดนึง แถม ก็คือเรา raid มันเพิ่งเปิดนะครับ ผมเลยจะมารีวิว raid ไปในตัวอีกนิดนึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็คือ raid นะครับ พอมันจะรีทุกชั่วโมงนึงแล้วก็เปิดทุกชั่วโมงนึงนะครับโดยที่นี่ เราอ๋อโอเค เดี๋ยวได้ raid ก็คือตัวนี้อ่ะนี่คือสถานที่ raid จะเป็นชิบูย่าเราต้องตีกับ เอ๊ะนั่นต้องตีกับนายเหรอโหโดยที่มันจะแบบยังไงเอ่ย Let's fight อ่าฮะโอ้โหตาย ก็ไม่แปลกอ่ะ มันเก่งอ่ะพี่ พี่ชายพี่จะเก่งไปไหน โอ้ตายเลย After add ability แล้วถ้าเล่นจบจะเป็นไงปึ๊บชวิงโอ้เลื่อนไม่ลดเลยคุณผู้ชม เลื่อนไม่ลดเลย แปลว่าคือผมตีมันไม่เข้าใช่ไหมว่าเนื่องจากเลือดมันโหดอย่างนี้คุณผู้ชม น่าจะอย่างนั้น ผมเท่าที่ผมเข้าใจคือถ้าเราแบบอะไรนะ ถ้าเราตีชนะมันนะครับ เราก็น่าจะได้แบบว่าได้เนี่ยของรางวัลปรับจากการปรับที่มันโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็ได้รางวัลอย่างนี้คุณผู้ชมอ่ะแถมมานี่แหละ ไปละเจอกันคุณผู้ชมบาย